สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณของพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขหลักก็เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ และก็สองตัวบนก็เข้านะคะศูนย์เจ็ดนะคะสามตัวโต๊ดมีศูนย์แปดเจ็ดนะคะ ถ้าใครจับคู่เป็นนะคะก็คงจะโชคดีไปกับสูตรของพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ อันนี้จะเป็นของงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม เลขหลักยังคงแม่นอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับเลขหลักและก็เลขวิ่งวิ่งบนให้เจ็ดกับห้าก็เข้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมแม่นจริงๆนะคะ เลขหลักกับเลขวิ่งนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่นะคะก็หลุดไปในงวดที่ผ่านมานะคะ ก็น่าเสียดายนะคะ เพราะว่าพี่อนุวัฒน์ก็ไม่ได้จับศูนย์เจ็ดให้นะคะ จับแต่ศูนย์แปดนะคะ ท่านผู้ชมก็เฉียดไปเม็ดเดียวตัวจับคู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า งวดนี้ก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่แน่นะคะ งวดนี้อาจจะจับถูกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมใครจะไปรู้นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ เดี๋ยววันนี้แอดก็จะโทรหาพี่อนุวัฒน์เจ้าของสูตรนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่อนุวัฒน์
สวัสดีครับ
ค่ะ
ละออง
ค่ะค่ะพี่ ก็วันนี้จะมาตามสูตรต่อค่ะพี่
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ก็งวดที่ผ่านมาโอ้โหเลขหลักก็เข้าเต็มๆเลยเนาะศูนย์แปดเจ็ดอ่ะพี่
ผมเข้าสามตัวเลยครับ
โอ้ใช่ใช่แต่ว่า ก็เราจับคู่ไม่ถูกเนาะงวดที่ผ่านมาแต่ว่าเลขหลักก็เดินดีเนาะ
พูดไม่ถูกครับกับพูดไม่ถูก
ค่ะค่ะ
เข้าเลขพูดถึงเลขไอ้เลขในตารางเลขหลักในตารางเนี่ยนะเข้ามันก็เข้าทุกงวดนะนะนี่
ค่ะ
ยาวนะครับเข้าเข้าเข้ายาวเข้าไป นู่นแหละถึงเจ็ดแปดงวด ถ้ายาวจริงก็นู่นสิบสองสิบสามงวด
อ๋อ
ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็มา แล้วจะมาเข้าเข้าอีกก็ประมาณนี้แหละฮะประมาณ
อ๋อ
นี่ก็เพิ่งหลุดไปสองงวดแล้วก็เพิ่งเข้ามางวดที่แล้วเข้ามาเนี่ยแหละ
อ๋อถ้า
งวดที่แล้วใช่งวดที่แล้วงวดก่อนอีกงวดก่อนก่อนงวดอีกงวดหนึ่งแล้วก็งวดเมื่อกี้งวดที่สองแล้ววันงวดนี้เป็นงวดที่สาม
ค่ะค่ะถ้าเข้าแล้วจะเข้าติดเนาะพี่เนาะ
จะเข้าติดเข้าติดใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ บนนะครับ บางทีก็ล่างบนเลย
อ๋อค่ะ
อยู่ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็งวดนี้ก็ได้แล้วเนาะเนาะพี่เนาะ ค่ะ
ครับผมได้แล้วครับได้แล้วครับมีเลขดับเลขด้วยเข้าอยู่นะครับเข้าศูนย์เจ็ดอยู่นะเข้าเจ็ดศูนย์นะครับเข้าเจ็ดศูนย์ตัวกลับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ชุด ชุด ผมตัด ชุดตัดนะครับชุดตัดคือชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับผมจะมันก็ก็เข้านะครับเข้าแต่ไม่ได้ส่งให้แอดละอองเฉยๆนะครับ
อ๋อ โอ้เนาะเสียดายเนาะพี่เนาะ
คือผมลงในช่องของลัคกี้ช้างนะครับลัคกี้ช้าง
อ๋อในโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับครับเป็นนั่นสุดท้ายพอดี
ค่ะ
เลขดับเลขดับจับคู่ก็ผ่านนะครับผ่านผ่านทั้งบนทั้งล่างครับ สำหรับงวดงวดนี้
อ๋อ
งวดนี้ก็จะมีแนวทาง ตัวเลขในตารางเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมชุดเดิมนะครับ
อ๋อค่ะ
สามสี่ห้า
ค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
อ๋อททำไมมันตัวเดิมของงวดที่ผ่านมาล่ะคะพี่มันซ้ำกันนะหรือว่า ยังไงคะ
ใช่ใช่ใช่ มันมันเลขเลขลงท้ายนะครับเลขลงท้ายตัวเดียวกันก็เลยก็เลยได้ประมาณนี้ครับได้ตัวเดียวกัน
อ๋อ อ๋อคือเป็นเป็นไปตามสูตรเนาะพี่เนาะ
สูตรครับตามสูตรตามสูตร
ค่ะค่ะ
แต่ เข้าครับงวดนี้น่าจะเข้าอยู่เข้าอยู่
อ๋อค่ะพี่
เน้นบนก็ล่างนะครับ ไม่บนก็ล่างเข้าแน่นอน
ค่ะ
ครับ สำหรับจับคู่นะครับไอ้เด่นนะครับเด่นเอาเด่นก่อนเด่น เด่นเด่นบน
ค่ะ
เด่นบนหนึ่งกับหกเลขนอกตารางนะอันนี้ชุดนี้ข้างบน
อ๋อหนึ่งกับหกบอกพี่
ครับหนึ่งกับหกหนึ่งกับหก
โอ้เอดเขียนว่าหนึ่งกับห้าเนาะคล้ายๆกันนะ
ที่แรกว่าเป็นห้าก็ ผมว่าห้าไม่น่าจะมา
อ๋อ ค่ะ เปลี่ยนเป็นเลขหกแล้วค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะจับคู่ค่ะ
หนึ่งกับ จับคู่ หนึ่งหก
ค่ะ
หนึ่งสี่
ค่ะ
หกไอ้สี่หกสี่หกสี่
อ่ามีหกสี่ด้วยบอกพี่
ฮะ
อ๋อเอสเอส
หกสี่
เอสเขียนมาจับคู่มีหนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งสามสอง
ที่เป็นเป็นสรุปสรุปครับสรุปโค้งสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าตอนนั้นผมให้ให้ออกไปมัน ยังไม่ได้สรุปไงยังไม่นั่นไง
โอ้งั้น
ตอนนี้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอสต้องต้องจดใหม่แหละทีนี้เพราะว่ามันอันนั้นหมดแล้วหนึ่ง เดี๋ยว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 เอสเปิดหน้าใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเขียนหน้าใหม่ดีกว่าค่ะ ค่ะค่ะงวดนี้แอดพร้อมแล้วค่ะ
ครับ เอาเลขตารางก่อนนะครับ
ค่ะ
สามสี่ห้า
เลขหลักเนาะ เดี๋ยวแอดเขียนแป๊บหนึ่งเลขหลัก เลขหลักมีสาม สี่ห้าค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
อันนี้เป็นเลขเป็นเลขกลุ่มนะครับเลขกลุ่มยังไงก็ต้องมาต้องมาอยู่ในในกลุ่มนะครับจับคู่กันมาอยู่ จะกอดคอกันมาในกลุ่มนี่แหละครับเลข
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็เด่นเด่นบนนะครับเด่นบน
เด่นบนวิ่งบนเนาะโอ้ยปากกาแดง วิ่งบน ค่ะวิ่งบนค่ะ
วิ่งบนหนึ่งกับหก
วิ่งบนหนึ่งกับหก
จับคู่บน
ค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หก
หกสี่
แปดสี่
แปดสี่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม ค่ะได้แล้วค่ะ
คู่ หกคู่ครับ
ค่ะหกค่ะมีหนึ่งหกหนึ่งสี่หกสี่แปดสี่เก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งสามนะคะ
ครับเน้นครับเน้นเน้น
ค่ะเน้นตัวไหนเนาะค่ะ
เน้นวิ่งบนหนึ่ง
เน้นวิ่งบนหนึ่ง
จับคู่หนึ่งหกหนึ่งสี่
หนึ่งหกหนึ่งสี่
หก
ค่ะ
หกสี่
หกสี่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
กันกันสองเจ็ดไว้ตัวครับกันสองเจ็ดไว้ตัวหนึ่ง
อ๋อกันสองเจ็ดเนาะ กันสองเจ็ด
ชุดบนนั้นจะอยู่นอกตารางนะครับชุดบนจะอยู่นอกตาราง
ค่ะค่ะ
สำหรับจับครับได้สามตัวนะสามตัว
ค่ะ
แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งสี่นะคะ
แปดหนึ่งสี่ครับแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งหกแปดหนึ่งสี่แล้วก็ เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ด เจ็ดหนึ่งหก
โอ้เจ็ดหนึ่งหกอ๋อ เจ็ดหนึ่งหกนะคะ ค่ะ
แล้วก็ หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่
หนึ่งเก้าเจ็ดตัวครับหนึ่งเก้าเจ็ดตัวหนึ่งหางหนึ่ง
ค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ด
เน้นครับเน้น
ค่ะ
แปดแปดหนึ่งหก
แปด
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งหกแปดหนึ่งสี่
ครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่งหกอีกชุดหางหนึ่ง
เน้น เจ็ดหนึ่งหกค่ะเน้นสามชุดนะคะ
ส่วนล่างครับล่าง
ค่ะวิ่ง
เลขเด่น
วิ่งล่าง
ศูนย์กับสาม
วิ่งล่างศูนย์กับสามค่ะ
เน้นศูนย์นะครับเน้นศูนย์
ค่ะเน้นศูนย์ค่ะ
จับคู่
ค่ะจับคู่ค่ะ
ศูนย์สาม
จับคู่ศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สามแปด
สามแปด
สามเก้า
สามเก้า
เก้าเจ็ดครับ
เก้าเจ็ด
ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ อ๋อเน้นตัวไหนคะเลขล่างค่ะ
เลขล่างก็ ศูนย์สาม
เน้นศูนย์สามเนาะ ค่ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ ค่ะ
อืม ศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์แปดก็มาแรงเหมือนกันค่ะ
ผมว่าศูนย์สามน่าจะแรงกว่านะ
อ๋อค่ะค่ะ เน้นศูนย์สามมากกว่าเนาะ
ครับ แต่ก็อย่าลืมศูนย์สี่ด้วยนะครับศูนย์สี่ก็ มีโอกาสมาเหมือนกันเพราะว่าวันเกิดของ คนในวัง
อ๋อค่ะค่ะศูนย์สี่เนาะ ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตรคำนวณของพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะถ้าไม่ชอบตัวที่เจ้าของสูตรจับให้ก็จับเอาใหม่ก็ได้นะคะเพราะว่าเลขหลักมีหกตัวนะคะเพราะว่า ถ้าเข้าแล้วก็จะเข้าติดๆนะคะท่านผู้ชมเดินดีนะคะจับคู่ดีๆมีโชคแน่ๆนะคะเนาะพี่เนาะ
ครับครับครับต่อไปเลขเลข
ค่ะ
เลขครับนะครับเลขไม่ลงทุนนะ
เล ค่ะเลขดับเนาะ เลขดับแอดก็
ตัว
จดมาไว้แล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่บอกมาอีกรอบหนึ่งว่าตัวไหนที่ว่า
ไม่น่าลงทุน
มัน ค่ะค่ะแอดแอดจดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับตัวที่ตัวที่กะว่าคิดว่าคิดว่าน่าจะมานะครับคิดว่าน่าจะมาตัดออกด้วยนะครับ
ค่ะคือตัด
เลข ก็จะมีเจ็ดหกตัดด้วยตัดออก
ตัดออกเนาะเจ็ดหกเดี๋ยวเดี๋ยวแอด
ตัดออก เจ็ดหก
เจ็ดหกอยู่ตรงไหนเนาะ เออเจ็ดหกขีดออกเนาะเพราะว่ามัน แล้วก็เก้าเจ็ดด้วยเนาะ
เก้าเจ็ด
ค่ะ เก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าด้วย
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดซื้อได้นะคะท่านผู้ชมไม่ดับนะคะ
แล้วก็ เก้าหก
เก้าหกก็ซื้อได้นะคะเก้าหก
ก็ นั่นไปก่อนแล้วก็ส่วนบนนะครับบนบน
ค่ะ
บนศูนย์แปด
ศูนย์แปดก็เอาออกเนาะพี่เนาะ
ครับเอาออกศูนย์แปดเอาออกเลย
ค่ะ
แล้วก็หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หกหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับห้าหนึ่ง
ค่ะห้าหนึ่ง ค่ะห้าหนึ่งแล้วค่ะ
ครับห้าหนึ่งด้วยสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
แล้วก็สองหนึ่ง
เออสองหนึ่งสี่หนึ่งไม่มีนะพี่มีแต่สี่สอง โอ้ยแอดสงสัยเขียนซ้ำอีกแล้วสี่สองสองอัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาออกอันหนึ่ง
ถ้าไม่มี
เอาออกอันหนึ่งเพราะว่าเขียนซ้ำ
ก็หนึ่งครับสองหนึ่ง
ค่ะสองหนึ่งเอาออกแล้วค่ะ
ครับครับแค่นี้แหละครับ
อ๋อ
นอกนั้น
อันนี้คือเลขดับบนตรงดับล่างตรงจากพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะงวดนี้ก็นำเสนอต่อนะคะสำหรับเลขดับบนดับล่างนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เอาอยู่ใช่ไหมคะพี่อนุวัฒน์
อยู่ครับเลขจับคู่นะแต่เลขเลขหลักที่ให้ไปไม่อยู่นะครับเลขหลักที่ให้ไปไม่อยู่คือหลักสิบหลักสิบของบน
อ๋อ
หลักสิบของบนจะ รู้สึกจะได้ผ่านมั้งหรือไงจำไม่ได้แล้วเนาะ
อ๋อจำไม่ได้
แต่จะ
ค่ะใช่ค่ะ
ในในคลิปของ ลัคกี้ช้างเนี่ยจะจะผ่านทุกตัวครับผ่านทุกตัว
อ๋อ ค่ะ
ก็จะผ่านจับคู่แล้วผ่านเพราะว่าหลักหลักหลักสิบ หลักสิบอาจจะ มาแต่หลัก หลักหน่วยอาจจะไม่มาอะไรประมาณนี้จับคู่กันแล้วก็จะไม่เข้าครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ไอ้สูตรนั้นคือไอ้ที่เราปรับปรับเปลี่ยนใหม่คือมันเอาไม่อยู่เนาะก็เลยมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้ใหม่เนาะพี่เนาะ
ก็ประมาณ ครับครับครับ
ค่ะ
คู่จะจะ รู้สึกจะนั่นกว่าเพราะว่าจับคู่นี่ ล่างก็ผ่านมาตั้งสิบห้างวดเนาะก็มาผิดมาผิดงวดที่สิบหกเนาะ
ค่ะ
ที่ทำทำกันมา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อืมแล้วก็ งวดนี้เป็นงวดที่สิบแปด
ค่ะ
งวดที่สิบแปดนะครับลองลองดูว่าจะจะผ่านไหม
ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะ
ครับ ครับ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 ก็ลองดูครับ
ค่ะ ค่ะพี่ งวดนี้มั่นใจในสูตรคะพี่
มั่นใจครับมั่นใจครับมั่นใจมากเลย
โดยเฉพาะเลขหลักเนาะพี่เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ ค่ะ งวดนี้
หลักนี่มาแน่
ค่ะ
ศูนย์สามเนี่ยสามตัวเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนกันนั้นนะ
อ๋อ ค่ะพี่
ครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ แอดก็ให้พี่อนุวัฒน์อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอันดับแรกก็ ถ้าใคร ชอบเลขต่างประเทศนะครับต่างประเทศก็เข้าไปดูในในเพจบ้านของในในช่องของ ลัคกี้ช้างนะครับลัคกี้ช้างนะครับเข้าไปดูนะครับ มีเลขต่างประเทศทุกวันนะครับผม ก็ สำหรับงวดนี้รัฐบาลไทย ผมคิดว่านะครับผมคิดว่าน่าจะ ไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังทั้งเลขเลขไม่น่าลงทุนด้วยนะครับน่าไม่น่า
อ๋อ ค่ะ
ก็ท้ายสุดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ โชคดีแล้วก็รวยๆเฮงๆครับผม ก็ขอให้ถูกหวยถูกเบอร์ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณพี่อนุวัฒน์มากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ งวดนี้ก็ขอให้สามตัวแตกเข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณพี่มากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ